สวัสดีครับ นักศึกษาชั้นปีที่ 3 นะครับ ยินดีต้อนรับสู่ งานชิ้นต่อไปนะครับ งานชิ้นนี้เนี่ยก็จะให้ นักศึกษาทุกคนเนี่ย นะครับ ออกแบบ สิ่งที่มีอยู่ในบ้านในช่วงของยุคโควิดตอนนี้นะครับ ก็คิดได้ว่าตอนนี้เนี่ย คิดถึงแต่แบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป <laughs> น่าจะเหมาะสมกับตอนที่ยุคโควิดช่วงนี้ดีนะครับ หลายคนเก็บตัวอยู่ในบ้านไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ทีนี้ วันนี้เราจะให้มาออกแบบอะไรกันนะครับ ให้ออกแบบ โฆษณารายการ เป็นโฆษณา บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป นะครับ ยี่ห้อมาม่าหรือ บ้านใครไม่มีมาม่าได้ไหม เป็นยำยำเป็นอะไรก็ได้กุ้งกิ้งช้างน้อยอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ประเด็นคือว่าให้น้องๆเนี่ย ทำ ปรุงออกมานะครับ อย่างเช่นก็ไปต้มมาให้เรียบร้อย แล้วก็ ใส่ถ้วยใส่จานนะครับ ให้สวยงาม เสร็จแล้วน้องๆก็ถ่ายรูป ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็มาไดคัตตัดออกมา ตัดออกมาเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้ มาจัด ad เป็น ad โฆษณานะครับ ดังนั้นเนี่ย เรื่องของสีหรือว่าเรื่องของการจัดวางองค์ประกอบภาพเนี่ย อันนี้ครั้งงานชิ้นนี้พี่ไม่อนุญาต ให้ เซฟรูปภาพจากในอินเทอร์เน็ตมาใช้นะครับ เราก็ต้องต้มมาม่าเอาเองต้องต้มเอาเอง อย่างเช่นต้มเองอย่างเงี้ยนะครับ ต้องต้มเอง แต่รูปภาพเนี่ย ที่พี่เปิดให้ดูเป็นตัวอย่าง เพราะว่า อยากให้เห็นภาพว่ามันแบบ ใส่ถ้วยมีตะกงตะเกียบอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือ ให้ ถ่ายรูปกันเอาเองที่บ้านตัวเองนะครับทำในบ้านไม่ต้องออกไปซื้อนะครับ คิดว่ามาม่าเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้วทุกคนน่าจะทำกันเป็น ต่อให้คนทำอาหารไม่เป็นก็น่าจะทำมาม่าเป็นแล้ววะนะครับ ทีนี้ <coughs> จะเป็นต้มแบบนี้ ใส่ปลากระป๋องอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ว่ากัน จะตกแต่งท็อปปิ้งต่างๆ แล้วแต่ อุปกรณ์ที่น้องๆจะมีในบ้าน ในตู้เย็นลองเปิดดูใส่พงใส่ผักอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ใส่กุ้งใส่อะไรก็มาว่ามา หรือจะทำเป็นมาม่าผัดแบบนี้ก็ได้ ถ้าใครแบบมี skill ในการทำอาหารหน่อย แบบว่าแบบ อยากจะทำให้มันเป็นผัด อันนี้เราก็ไม่ว่ากันนะครับ ทีนี้ สิ่งที่เราจะ มาออกแบบกันนั้นนะครับ ก็พี่อยากได้อารมณ์เป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ ดังนั้นเรื่องของสีของอาหารเนี่ย อย่างในภาพตัวอย่างเนี่ยเขาก็ ใช้สีออกมาเป็นแบบ โทน สีดำในถ้วยอาหารของเขานะครับ ส่วนในเรื่องของ ฟอนต์ต่างๆเขาก็ ใช้เป็นหยิกๆๆๆเพื่อแทนถึงเส้นของ อูด้งอันเนี้ยนะครับของเราเป็นเส้นมาม่าดังนั้นเราก็ต้องเลือกเอาว่ามาม่าที่น้องๆจะเอามาทำเป็นแอดโฆษณาเนี่ย มันเป็น อะไรอะ รสชาติอะไรอย่างเช่นเป็นเย็นตาโฟถ้าเย็นตาโฟมันก็ควรจะเป็นมาม่าแบบไอ้สีของ อารมณ์ของงานเราก็คงจะต้องเป็นแบบสีออกแดงๆเหมือนน้ำเย็นตาโฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือก็อาจจะสื่อถึงเรือหรือมีน้ำมีอะไรก็ว่าไปหรือต้มยำกุ้ง ถึงความเผ็ดก็ต้องมีพริกมีมะนาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเรื่องของตัวอย่างของแอดโฆษณาเนี่ยมันมี ให้ดูค่อนข้างเยอะมากมายนะครับ แต่ว่าณตัวอย่างที่เปิดให้ดูจากมาม่าเนี่ยมันมีแต่รูปของซองมาม่าให้ดูนะครับเพราะฉะนั้นงานชิ้นนี้ก็เลยไม่อยากให้น้องๆได้เลือก ได้ลอกแบบดังนั้นก็สามารถที่จะไปหาดูรูปแบบในอินเทอร์เน็ต ที่ตัวเองชื่นชอบได้เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าต้องเป็นสีนี้นะสีนี้นะบางแบบมาบังคับบอกกับตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าแต่ละคนน่าจะทำมาม่า หลายรสชาติอ่ะคือก็ไม่อยากบังคับว่าแบบต้องเป็นต้มยำนะเผื่อบางคนไม่กินเผ็ดอะไรเงี้ยนะครับไม่อยากต้องแบบ ต้องเป็นหมูน้ำตกนะเดี๋ยวบางคนไม่กินหมูอะไรเงี้ยนะครับก็คือให้เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้ออะไรก็ได้ นะครับแล้วก็มาทำให้เป็นแอดโฆษณาดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องมีและจำเป็นสำหรับแอดก็คือ1ชื่ออาหารนะครับ ชื่ออาหารต้องมีว่าเรา จะ ใส่ชื่อมันว่าอะไรคำอธิบายเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นเป็นมาม่าผัด มาม่าผัดนี้ให้รสชาติเผ็ดสุดยอดอะไรก็ว่าไปนะครับ สิ่งสำคัญที่ต้องมีสถานที่ขายเราจะขายที่ไหนเราต้องมีนะครับแล้วก็มีราคา นะครับสำหรับถ้วยนี้กี่บาท นะครับก็กำหนดราคามาด้วยบางคนใส่หมูใส่กุ้งใส่อะไรมาไงก็ลองกำหนดราคามาใส่แล้วกันนะครับ สิ่งที่เราจะบังคับก็คือมี1ชื่อของเมนูนี้นะครับ บางคนต้มเฉยๆเลยคือแบบ ต้มใส่ไมโครเวฟแล้วก็เอาออกมาแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็มาตัด ใส่เงี้ยแล้วก็ ไม่ได้แบบว่ามันนำมาปรุงเป็นแบบมาม่าผัดหรือว่าอะไรเงี้ยอาจจะไม่มีชื่อมันก็อาจจะเป็นใช้ชื่อมันไปเลยอย่างเช่นมาม่าต้มยำกุ้งอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าเป็นมาม่าเย็นตาโฟหรือว่ามาม่าเส้นหมี่น้ำใสอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นชื่อเดิมของมันไปเลยแต่ถ้าใครมาประยุกต์เปลี่ยนชื่อมัน มาประยุกต์ทำอย่างอื่นอย่างเช่นเป็นมาม่าผัดขี้เมา ทำเองอะไรเงี้ยครับก็ให้ใส่ชื่อตามเมนูของมันเข้าไปด้วยนะครับ ก็ดังนั้นก็ คิดว่างานนี้น่าจะ ไม่ยากแล้วก็ ทำเสร็จแล้วก็อาจจะได้รับประทานไปด้วยนะได้อิ่มไปด้วยนะครับกินไปทำไปนะครับก็น่าจะ เป็นอะไรที่หาได้ง่ายนะครับแล้วก็ทำกันเองได้ในบ้านไม่ต้องออกไปหาวัตถุดิบด้านนอกบางคนบอกว่าโอ้โหจะต้อง ใช้แบบ อยากได้กุ้งครับพี่บูมต้องออกไปตกกุ้งไม่ต้องขนาดนั้นนะครับก็หาวัตถุดิบที่มีในบ้านนะครับผักเผือกถ้ามันไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ใส่แบบแค่แบบมาม่าเดิมๆของมันเลยก็ได้นะครับดังนั้นก็สิ่งที่จะตรวจแล้วก็มาวิเคราะห์ก็คือเรื่องของภาพนะต้องแบบจัดภาพให้สวยงามนะครับ บางคนแบบว่าไม่มีถ้วยจริงๆ ก็คือถ่ายแต่มาม่ามาแล้วก็มารีทัชใส่ถ้วยอื่นๆที่มันสวยๆซึ่งมันมีเยอะมากเราก็ไป search หาเอาได้ ส่วนควันต่างๆพวกนี้ถ้าน้องๆถ่ายมาไม่ติด ในเวกเตอร์ก็มีควันให้เราเรียบร้อยนะครับ ถามว่าใช้เวกเตอร์ได้ไหมงานนี้ ก็ อนุญาตให้ใช้เวกเตอร์ได้แล้วกันครับในเรื่องของ background นะเรื่องของพริก หรือว่ามะนาวหรือว่าความจี๊ดจ๊าดหรือว่าสิ่งต่างๆที่จะเอามาประกอบกับ ad ของเราให้มันดูสวยงามก็สามารถใช้เวกเตอร์ได้นะครับไม่ต้องวาดเองนะครับ ให้ใช้เวกเตอร์ได้นะครับก็น่าจะชื่นชอบ กันหลายๆคนนะครับสำหรับเวกเตอร์มีหลายคนอาจจะไม่รู้จักเวกเตอร์ซึ่งก็ไม่น่าเป็นไปได้แล้วนะณเวลานี้นะครับปี3แล้วเนี่ยน่าจะเวกเตอร์ก็น่าจะ คล่องแคล่วกันแหละแต่ตอนปี1อาจจะยังไม่รู้จักนะครับ ซึ่งตอนนี้หลายคนก็น่าจะรู้จักกับเวกเตอร์แล้วนะครับก็ สามารถโหลด เวกเตอร์ได้นะครับพิมพ์ smoke ในเวกเตอร์มันก็จะขึ้นควันมาก็ดาวน์โหลดมา คงไม่ต้องสาธิตวิธีการดาวน์โหลดให้ดูแล้วแหละเพราะว่าคิดว่าทุกคนน่าจะทำกันเป็นแล้วนะครับ ก็ สามารถเอาควันเอาตกแต่งให้ดูน่ารับประทานได้นะครับก็ไปเลือกเอามาแล้วกันนะครับว่าอยากจะใช้ เวกเตอร์ตัวไหนบ้างนะครับเรื่องของสีสันนะครับก็พยายามจัดให้มัน mood and tone สอดคล้องกับ ตัวอาหารแล้วกันนะครับอย่างที่บอกไปถ้าต้มยำกุ้งควรจะใช้สีแบบไหนบ่งบอกถึงความเผ็ดร้อนนะครับการใช้ฟอนต์แบบไหนนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเรียนรู้กันไปแล้วตั้งแต่ก่อนที่เรายังไม่เป็นช่วงโควิดนะครับตอนอยู่ในห้องเรียนเราเรียนรู้เรื่องของฟอนต์ตั้งแต่คาบที่1ไปแล้วดังนั้นคาบนี้ก็คิดว่าไม่ต้องจะมาบอกอธิบายอะไรให้มากมายแล้วนะครับ โอเคก็อย่าลืมครับส่วนประกอบของการทำงานจัด โฆษณานะครับสิ่งสำคัญคือเราจะโฆษณาสินค้าตัวนี้ดังนั้นสิ่งที่มันควรจะต้องเด่นที่สุดก็คือสินค้าในเรื่องของตำแหน่งในการวางที่เราเคยตั้งเส้นไกด์เส้นกิจเอาไว้เราก็น่าจะเคยจำกันได้ว่า องค์ประกอบของภาพเวลาเราจะใช้งานมันเนี่ยเราควรจะต้องตั้งเส้นไกด์เอาไว้เพื่อจะได้ รู้ว่า งานของเราจะ บังคับมันให้มัน ถูกมองตรงไหนอย่างงานตัวอย่างตัวเนี้ยคืออย่างที่เห็นนะครับก็คือเขา ใช้เส้นสีขาว มาเป็นตัว เหมือนกับกรอบถ่ายเหมือนกับรูปถ่ายโฟโต้อะโพลารอยด์อะที่มันแบบถูก ถูกมีขอบสีขาวนะครับดังนั้นเวลาเราอารมณ์ในการมองภาพเวลามีสีขาวมาอยู่ข้างๆเนี่ยมันก็จะได้อารมณ์เหมือนกับว่า เหมือนเราถูกบีบให้เราให้มองเข้ามาให้แบบบังคับสายตาให้มองเข้ามาในงานเรามากขึ้นนะครับ อันนี้คืออีกหนึ่งเทคนิคจริงๆมันมีหลายเทคนิคนะอีกเทคนิคหนึ่งที่ พี่จะเปิดให้ดูก็คือเหมือนกับ ใช้เส้น มาบีบสายตาเราอีกทีหนึ่งเป็นเหมือนกับเส้นโฟกัสอะนะครับ เดี๋ยวพี่ลองเปิดให้ดูสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ เส้นโฟกัสที่มาบีบให้แบบบังคับสายตาก็คือเหมือนอันนี้ แฮมเบอร์เกอร์ตัวเนี้ยนะครับก็ ใช้เส้นมาบีบเห็นไหมว่าข้างหลังเนี่ยมี background ฟุ้ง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 เต็มไปหมดเลยแต่เขาใช้ตัวกรอบสี่เหลี่ยมตัวเนี้ยมาบีบมาโฟกัสให้เบอร์เกอร์มันดูแบบ เด่นอ่ะ เด่นถ้าตรงเนี้ยถ้าเราลองเอากรอบสี่เหลี่ยมออกอ่ะมันก็จะเป็นการแบบไม่ได้ตีกรอบให้กับงานเรามันก็จะดูฟุ้งกระจายไปหมด ครับดังนั้นก็อีกเทคนิคนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ทำให้งานเราดูเด่นได้นะครับดูเด่นขึ้นมาได้นะ ก็ลองเลือกใช้เทคนิคต่างๆมาลองดูแล้วกันการใช้สีขาวมาบีบหรือว่าการ ใช้เส้นมาเป็นตัวบังคับสายตาเรานะครับ โอเค ดังนั้นและตอนนี้นะครับโอ้ยพูดรัวไปหมดแล้วกูตอนนี้ นะครับ ก็ ให้น้องๆลองออกแบบกันดูแล้วกันนะครับคิดว่าน่าจะไม่ยากมากนะครับงานชิ้นนี้ ก็น่าจะได้อิ่มอร่อยกับมาม่าหวังว่าทุกๆคนน่าจะ ทำมาม่าออกมาให้ดูน่ารับประทานนะครับ ใช้ prop ในการ ตกแต่ง ได้อย่างเช่นมีตะเกียบสวยๆมี ช้อนสวยๆอะไรเงี้ยก็เอามาวาง จัดองค์ประกอบของงานเราให้ดูดีได้นะครับไม่ว่ากันนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวลองทำกันดูแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวส่งงานให้ตรงเวลาด้วยส่วนงานชิ้นเก่าหลายๆคนยังไม่ได้ส่งมาก็ส่งให้ตรงเวลาด้วยนะครับผมไม่งั้นอาจจะโดน ได้นะครับ ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรดีแต่ต้องรอคิดก่อนเปิดรอคนหลังโควิดก่อนนะครับ อาจจะมีชักแม็ก ใส่กันตุ้มๆๆๆเลย ก็ขอให้ตั้งใจทำแล้วกันงานชิ้นนี้ไม่น่าจะไม่ยากมากนะครับโอเคขอบคุณ ทุกๆคนที่อยู่ฟังจนจบคลิปด้วยแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ